ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ Devil The World The Emperor คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ และตัวเขาเองก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เช่นกัน เพราะอะไร เพราะว่า Devil มันคือสัญญาณของเจ้ากรรมนายเวรค่ะ มันเป็นอะไรที่จะต้องมีความรู้สึกเชื่อมถึงกัน ไม่ว่าจะดีแย่แค่ไหนนะคะ พวกคุณจะระลึกถึงกันเสมอ เจ็บปวดก็เจ็บปวดคล้ายๆกันนะคะ มันจะมีบางอย่างที่สื่อถึงกัน และอาจจะเป็นคนหนึ่ง เป็นคนที่จบกันไปแล้ว สอง คือคนที่อยู่ทางไกลนะคะ และแน่นอนคนคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ยอมคน อีโก้แรง และท่าทางจะเป็นคนที่พูดน้อย มีภาระเยอะนะคะ พูดน้อยต่อยหนักนะคะ ภาระเยอะมีความรับผิดชอบ อีโก้แรงด้วย